อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนคนพอค่อนพอค่อนพอค่อนตัว
จริง
มันไม่หายด้วยใช่ไหม
ประเดี๋ยวถ้าปลากูลอยแล้วแม่งรู้จักกู
มันไม่หาย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยใน
สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai ครับ วันนี้อารมณ์ดีมาก นี่อ่าได้ของมาแล้วพี่ยิ้มสั่งนี่มาครับบลูซีเออวันนี้พี่ยิ้มจะเนรมิตบ่อพ่อให้แม่งกลายเป็นแบบทะเลสาบน้ำสีน้ำเงินเออสีน้ำเงินแบบสวยๆแบบมันจะน้ำมันจะเป็นสีฟ้าสวยเหมือนสีครามเหมือนแบบเหมือนลงลงครามลงอะไรนะคลอรีนในสระว่ายน้ำเลยนี่อันนี้เลยสั่งมาจาก Shopee เดี๋ยวต้องไปหาแนวร่วมก่อนแต่จะไม่ให้พ่อรู้นะครับแล้วก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งว่าแม่งใส่แล้วปลาตายหรือเปล่าด้วยเชื่อ
อะไรอะ
นั่นคือ
ที่ ที่มาร์กหน้า
บลูบ้าแล้วนะ บลูซีรู้จักเปล่า
ทะเลสีฟ้า
อ่าใช้ได้ใช้ได้ภาษาอังกฤษคล่องจะไปใส่บ่อพ่อให้มันสวยๆเขาจะเนรมิตบ่อพ่อให้เป็น blue sea
แล้วปลาไม่ตายเหรอ
เอออันนี้กูว่าอ่านมาไม่ถึงมึงกันวะ
เฮ้ย ตัวแล้วถ้ามัน
กลัวปลาตายเหมือนกันนะ
ถ้าตายตัวได้ออกจากบ้านเลยนะ
เขาตายตามปลาแหละเราจะได้กินปลาดุกยักษ์ๆไง
ไม่เอา อัตราการใช้ตืดๆวิธีใช้ละลาย แนะนำข้อควรระวังดีกว่าเอาข้อควรระวัง
อ้าว
บ่อที่มีตะกอนดิน
อ่าฮะ
ตะกอนแขวนลอยเยอะน้ำขุ่นจำเป็นต้องใช้ในปริมาณที่สูงขึ้น
อ๋อแค่นั้นเอง
และสามารถใช้ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ
ฮ่า
เพื่อการบริโภคและส่งออกได้
พ่อน่าจะไปขายพระเราจะเซอร์ไพรส์พ่อ
เซอร์ไพรส์พ่อ
เราจะทำความดีไง
บ่อพ่อจะต้องสวยขึ้น
ถูกต้อง
เฮ้ยตัวแล้วใส่มันปริมาณไหนอะหรือว่าใส่ไปเรื่อยๆจนว่ามันจะไอเนี่ย
ก็ อ่าถูกต้องถูกต้อง
จริงเหรอ
จริงจริงจริงระวังชนนะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
น้ำเต็มเลยอะ
โอ้ตอนนี้เห็นไหมทุกคนน้ำมันจะสีแบบไม่ไม่ไม่ฟ้าใช่ไหม ถ้าตัวใส่แล้วมันจะฟ้าเลยเหรอจริงเหรอ
มันต้องรอกระจายน้ำด้วยโอ้มีซองในอีกโถเอ้ย
มีกี่ซองอะข้างใน
หนึ่งซอง
แค่นี้เหรอจะทำให้น้ำสีฟ้าได้เหรอ
อันนี้ไม่รู้เฮียอะไรเลย
ไม่อ่านอะไรเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนคนพอค่อนพอค่อนพอค่อนตัว
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ตัวปลามัน
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวหาไม้คนหาไม้คนก่อน
และ ทำไมแลปลามันดุกยักดุกดักวะตัว
ก็นั่นแหละดิ
ทุกคนดูดิ ฟ้าแบบ ไม่รู้ว่าแลปลามันวิ่งวิ่งยังไงไม่รู้ว่าตัว
อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ
คนคนเออเออกระจายหน่อยกระจายหน่อย
ไม่เหมือนไม่เหมือนภาพในจินตนาการกูเลยวะ
ก็เพราะว่าน้ำมันมีเป็นเป็นมันเป็นสีอันนี้เยอะไง
ใช้เวลาเปล่า ต้องใช้เวลาแน่ๆเลย
ถ้าน้ำ
รอปลาตายอ่ะ
ถ้าน้ำมันเป็นสีใสอ่ะมันก็จะแบบฟ้าไง
นะ
อันนี้มันเป็นแบบสีน้ำตาลอ่ะ
เข้ามาในคอไงไม่รู้ว่า เหมือนเหมือนโรงงานย้อมผ้าปล่อยสีน้ำมา
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกูงามแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราโรยให้ทั่วบ่อก่อนนะทุกคน
ทำไงอะ เอาไงอะเอาไงต่อ
โรยต้องโรยให้ทั่วบ่อก่อน
ปลาอะไรมันตื่นๆไงไม่รู้ว่า
ตัวหมดแล้วอะ
จริงเหรอหมดซองเลยเหรอ
หมดซองเลย
เดี๋ยวซองหนึ่งเขาใช้สองพันตันไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
เทหมดซองมันหกไปหมดเลยอะเดี๋ยวคนก่อนเดี๋ยวคนก่อนเหี้ยมันไงแล้ว
แลตัวโลกๆนะ
นี่
แลตัวโลกๆนะ
เหมือนมันผิดสูตรอะ
โหเฮ้ยแต่สวยว่ะ
เฮ้ยยิ้มทำไรอะ
บูซีบูซี
เฮ้ย ไอ้ห่า
น้ำสวย
สวยมึงเดี๋ยวถ้ามึงโดนด่าสวยนะมึง
นี่ทำเพื่อพ่อเลยเนี่ย
นี่ป๋าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้บ้า ไม่ใช่สมัยก่อนเขามีโรตินก็เอามาโรยเลยใช่ไหมเอาโรตินโรติน
เขาเรียกอะไรนะ โรตีนคืออะไรวะ
ที่เขามาโรยแล้วปลามันเมามันขึ้นมา
เอาเฮียนี่ปะเนี่ย
อ่า
อันนี้เขาเรียกบูซี
อุ้ยจะสวยว่ะตัว
สวยอ่ะ
คนคนคนให้ทั่วดิ เฮ้ย
เห็นปะดูดิ
เออสวยสวย
ดูกล้องนะดูกล้องนะเห็นปะ
เออสวยสวย
เห็นปะบูซี
นั้น
ทำไร
เฮ้ยพี่ชาติดูดิ
พ่อไม่เห็น
ทำไมเหรอ
บูซี
อะไรวะ
รู้จักเปล่า
ทำไม
ไปเขี่ยน้ำฝั่งโน้นให้หน่อย
เฮ้ย
อ่านะ
ทำไมทำไมต้องเป็นกู
<laughs> ผมขี้เกียจเดินข้าม
ช่วยกันช่วยกันเร็ว
มึงเพิ่งมา
ฮะ เออไม่เป็นไรผมไม่อ้างที่หรอก
พ่อไม่อยู่เหรอ
พอไม่อยู่พ่อไปส่องพระ ขยุกขยุกน้ำฝั่งโน้นหน่อยนะ
เดี๋ยวมา
ถ้าถ้าให้ดีก็เอาสายไฟติดติดไปกับบุ้งกี่นั่นด้วย
อ๋อมันจะมันจะทำให้สีน้ำเปลี่ยนเร็วขึ้น
ไอ้มันจะทำให้ปลาตายแล้วเราก็กินปลานี่แหละ
ยิ้มมันฉลาดยิ้มมันใส่ถุงมือเห็นปะ
ไม่มีไม่มีคราบที่มือยิ้มแน่นอน
จับโจรได้แล้วเป็นคนทำบ่อพ่อคือพิชาตินี่เอง
โอ้โห โอ้โหมึงทำมาได้ กูว่าแล้วทำไมมันใส่ถุงมืออุตส่าห์ช่วยกลายเป็นผู้ร้ายทั้งกู
ยังไงก็ไม่ออกยังไงก็โดน
นี่เนี่ย
เดี๋ยวบอกให้พ่อดูมือเลยใครเป็นคนทำก็รู้
กลายเป็นน้ำน่าเล่นเลย
กลายเป็นน้ำหน้าโดดเลยโดดเลยป่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ มึงขาขาดแน่
ขาขาดแน่กู
เป็นไงแม่สวยไหม
พ่อต้องภูมิใจแม่เชื่อยิ้มดิ
สวยไหม
ภูมิใจหาอะไรเมียจะเล่นนะมึงอ่ะ
นี่ทำให้บ่อเขาสวยไง แล้วเดี๋ยวจะปูหญ้าข้างๆนี่
โอ้ยพ่อเขาไม่ต้องการความสวยหรอกมึง
นี่ทำจัดสวนแบบเป็นเขาเรียกคาเฟ่ชิคชิค
เออ
มีร้านกาแฟตรงนี้เราฉลาดนี่เดี๋ยวเราทำธุรกิจนี่ก่อนหกรอเลย
เดี๋ยว ดีไปหมด
ยังไงพ่อก็ไม่ด่าพ่อต้องชมวันนี้พ่อต้องชม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ทำไมเขียววะ
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูด้วยกัน เห็นมานวดเขียว
อ้าวเหี้ยละอองมันตีเข้าเหรอวะ
ไม่รู้อะเท่เลยเท่เออ
เท่เหรอ ชิบหายที่พ่อรู้ละ อ่า
หน้าผากก็เขียว
ใช่เหรอ แสดงว่าละอองตอนเท แล้วมันปลิวเข้ามาพอปลิวมาเสร็จพอกูร้อนกูเหนื่อยเหงื่อออกกูจะเป็นเฮลบอยเดอะฮักเอออะไร
แล้วพี่ชาติดูดิเท่อะ
ไป รอป้าป๋าดีกว่าวันนี้ภูมิใจมาก
Two thousand years later.
นี่ทุกคนพ่อมาแล้วพ่อ
พ่อจ๋า
อันนี้ลูกทำความดีจ้าเฮ้ยนี่ไง
ทำอะไร
นี่พ่อมาดูนี่สิยิ้มทำบ่อพ่อเป็นสีฟ้าหมดเลยเหมือนน้ำทะเลดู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 วันนี้
ใครใครบอกมึง
นำเสนอนำเสนอ
ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวก็ปลากูตายแม่ง แล้วมึงเอาอะไรใส่ไปเนี่ย
เฮ้ย เขาเรียกว่าบูสีพ่อมันจะทำให้น้ำเราเป็นสีฟ้าเหมือนทะเลสีคราม วันนี้ภูมิใจเลยเนี่ยนี่ภูมิใจมากเนี่ยเนี่ยพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวปลากูตายอ่ะ
ไม่ตายอ่านแล
มึง้แน่ใจ
ว
มันไม่มีอากาศลง
อ้าวมี อยู่ก็ต้องอยู่เงี้ยอีกสองสามเดือนนะพ่อ จริง
มันไม่หายด้วยใช่ไหม
มันไม่หาย
ประเดี๋ยวถ้าปลากูลอยแล้วแม่งรู้จักกู มันเป็นสารเคมี
อ้าว
พ่อไม่ชอบเหรอ
พ่อไม่ชอบอ่ะ
แหมความดีไอ้สัตว์
เอ้า
แม่งก็ฝีแตก ความดีทุกตีนอะไรของมึง
มายึดฝั่งนี้มายึดฝั่งนี้
กูนึกว่าทำอะไรให้กูสวย
นี่นี่สวยเอาไม่สวยเหรอ
ไม่สวยหรอกมันเหมือนกับน้ำเสีย
เอา
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมันลอยดิ
เอา
ก็มาสารเคมีอะแหละ
ลงย้อมผ้าเหรอ
เออ
อ้าว
มึงไม่เห็นไงในของไหหลำมันของตันนะมันก็สีแบบเนี้ย
อ้าวเฮ้ยปลาขึ้นเฮ้ย
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามันไม่มีอากาศลง มึงก็เดี๋ยวมึงก็ต้องมาจ่ายค่าปลากูอะ
ตัวมันนี่ใกล้
เรื่องจริงๆเลยแหมทำฟาร์มดีโอ้โห กูนึกว่าทำบอกไว้สวยขุดดินหรืออะไร เดี๋ยวเอาสีไปใส่
มันอาจจะเป็นความดีฉันไม่อยากทำ
นี่ถ้ากูไม่เป็นฝีเผลอๆกูโดนถีบตกบ่อไปแล้วเนี่ย
เออถ้ามันเขียวธรรมชาติเขียวแบบคล้ายๆกับขี้ตะไคร่อย่างนั้นน่ะเออปลามันชอบนี่
เนี่ยรีสอร์ทเขาใช้
ก็รีสอร์ทแล้วรีสอร์ทมีปลาเปล่าวะ แหม เถียงไอ้สัตว์มีสิใส่ไปแล้วมีก็ดีไปหมดแหละ แต่ถ้ามันลอยขึ้นมาแล้วมึงต้องรีบตักขึ้นมาใส่กระมังนะ แหมฟาร์มดี
หุ้ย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 
ๆมาแล้ว
ปลาเอาแล้วเว้ยเอาเหี้ย
ปลาปั่นป่วนแล้วตัว
เอางี้เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้แล้วกันถ้าปลาตายมึง
ให้มันดูสักพักก่อน
เออ เออโอเคเดี๋ยวปิดกล้องแค่นี้ก่อนละกัน พ่อเฝ้าปลาใหญ่เลยทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการที่ว่าทำบ่อพ่อให้เป็นบูซีแต่วันนี้มันไปหมดแล้วดูดินะให้ดูไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วอ่ะกูว่าพ่อปล่อยน้ำทิ้งแล้วปล่อยเข้ามาใหม่แน่เลยเนี่ยเดี๋ยวไปถามพ่อดีกว่าทำไมน้ำในบ่อมันไปเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
โอ้ปล่อยออกไปอ่ะเดี๋ยวกลัวปลามตาย
โอ้อะไรวะ
อ้าวมันจะไม่กูไม่มั่นใจหรอก
หมดกัน เอาอะไรปล่อยหมดบ่อเลยกูสาลงทุนซื้อมา
อ้าวเดี๋ยวมันปลามันตายมัน
ตายไหมไม่ตายนี่
ไม่เชื่อมึงหรอก
โหเช้ามาปล่อยหมดบ่อเลยครับทุกคน หมดกัน บูซีในความฝัน
ไม่เหลืออะไรเลย
ไปดีกว่าคลิปนี้ตัวพ่อปล่อยน้ำเกลี้ยงบ่อเลยเอาน้ำใหม่มาเหมือนเดิมเลย เปลืองตังกูจริงๆกูสาจะทำให้มันเป็นแบบว่าคาเฟ่ซะหน่อย อี พี นี้ไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ